สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Antonio วันนี้นะครับเราจะมามีบทเรียนสำคัญสำหรับธุรกิจ SME นะครับที่เราจะมา เรียนรู้นะฮะจากกรณีบริษัท JKN นะครับที่ไม่สามารถจ่ายหนี้หุ้นกู้ได้นะครับ จ่ายหนี้ได้เพียงบางส่วนนะครับ มาติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้วิธีจัดการเงินทุน จัดการกระแสเงินสด ให้มั่นคงและปลอดภัย และก็ไม่พลาดแบบ JNK นะครับ มาเรียนรู้กันครับว่า SME จะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหากคุณสนใจในเรื่องราวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของผมนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้สินนะอยากที่จะแก้ปัญหา อยากจะเรียนรู้วิธีการแก้หนี้จากที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพ กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เดือนละ 300 บาท มีบทเรียนให้คุณเรียนไม่ต่ำกว่า 70 บทเรียนนะครับ กดสมัครยังไงนะครับ ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ๆปุ่มกด subscribe นะฮะ กดสมัครเพียงเดือนละ 300 บาท ดูจนจบเดือนเดียว ก็ไม่ต้องต่อสมาชิกได้นะครับ โอเคครับ เราไปเรียนรู้กันครับว่า JKN จะเป็นบทเรียนให้กับธุรกิจ SME ไทยได้อย่างไร ครับ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาหุ้นของบริษัท JKN Global Group นะฮะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ร่วงลงไปแบบว่าติดฟลอร์เลยนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เขาแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าไม่สามารถชำระหนี้เงินต้นและก็ดอกเบี้ยหุ้นกู้รุ่นนะ JKN 239A ได้เต็มจำนวนหุ้นกู้นี้มีมูลค่าที่ต้องชำระคืนผู้ถือหุ้นกู้นะฮะประมาณ 609 ล้านบาท แต่ว่าขอชำระเพียงแค่ 158 ล้านนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวยืนยันว่ามีปัญหาสภาพคล่อง แต่ว่าคาดว่าจะชำระหนี้หุ้นกู้นี้คืนได้ภายในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าการที่บริษัทไม่สามารถชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยได้เต็มจำนวน หมายถึงว่าอะไร มันไม่ต้องหมายถึงฮะมันคือความเสี่ยงนะที่จะเกิดกับผู้ลงทุนในหุ้นกู้ และก็คนที่ถือหุ้นบริษัท JKN เนี่ยใครที่ถือหุ้นสามัญอยู่เนี่ยก็คือหุ้นร่วงอ่ะเอาง่ายๆเจ็บตัวนะครับ ปัญหาสำคัญนะครับก็คืออะไร ผมบอกได้เลยว่าปัญหาของเคสนี้จากที่ผู้บริหารเขามาแถลงข่าวนะฮะเขาบอกว่าปัญหาคือสภาพคล่อง คือบริษัทเนี่ยมีแผนที่จะเพิ่มสภาพคล่องนะครับ แล้วบอกว่าจะชำระหนี้ได้ภายในปีนี้นะครับ การที่นะครับไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเนี่ยนะครับ มันสร้างความตื่นตระหนกให้กับนักลงทุนนะครับ แล้วก็คือเมื่อหลายเดือนก่อนผมไปศึกษาข้อมูลย้อนหลังไปนะฮะต้องบอกก่อนว่า JKN เนี่ยผมไม่ได้ดูอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามหาข้อมูลมา ก็ปรากฏว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ JKN นี่ก็พยายามที่จะเพิ่มทุนนะครับ เพิ่มทุนนะก็คือ รู้สึกจะ 3 หุ้นเดิมต่อ2หุ้นใหม่มั้งนะครับ เพิ่มทุนโดยการให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับไม่ใช่มี JKN บริษัทเดียวนะครับที่มีปัญหาในการ คืนหุ้นกู้นะครับ ก็น่าจะมีหลายบริษัท แต่ไส้ในอะไรยังไง เราไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้จริง <laughs> วิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายกับบริษัทเขานะครับ เราเอาข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้จริงๆอ่ะผมอยากจะเอาบทเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับ JKN มาปรับใช้ให้กับเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายนะฮะว่าธุรกิจ SME ต้องระมัดระวังอะไรยังไงนะครับ เป็นบทเรียนที่ดีเลย เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังตอนท้ายแล้วกัน แต่เรามาดูก่อนว่าเรื่องราวของ JKN ก็เป็นไงนะครับ JKN เนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับวันที่ 29 กันยา 2566 นะคือสิ้นเดือนนี้เขาก็มีนัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้ ใครที่ถือหุ้นกู้รุ่นเนี่ย JKN 239A เนี่ยก็มาฟังกันว่าเขาจะมีแผนการอะไรยังไงต่อไป ซึ่งตัวนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมาฟังและยอมรับเงื่อนไขที่เขาจะเสนอ คล้ายๆกับการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ คือเหมือนเราอ่ะเป็นหนี้ธนาคาร เข้าไปปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารนะครับ เงื่อนไขอะไรยังไงก็เจรจากับแบงก์ไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ JKN เนี่ยนะครับเขาป้องกันเขาเรียกว่า call default คือให้อยู่นิ่งๆ เจ้าหนี้รุ่นนี้ไม่มีปัญหาก็คือก็จบไปนะครับ call default คือถ้าเกิดสมมุติมีการ call default ขึ้นมาเนี่ยหุ้นกู้ทั้งหลายที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว คือจะโดนเรียกมีสิทธิ์ลูกหนี้ คือถ้าเกิดขึ้นเครื่องหมายแล้วคือมีการเข้าสู่มาตรการ call default เนี่ยนะครับหุ้นกู้แต่ละรุ่นที่เคยออกไปแล้วเนี่ยพูดง่ายลูกหนี้ก็คือสามารถมาแสดงตัวขอเงินคืนได้เลยนะครับเขาก็เลยป้องกันตัวนี้นะครับในวันที่ 29 กันยายน 2566 เนี่ยเขาก็จะเข้าไปคุยก่อนนี่คือผมเดานะก็เหมือนเข้าไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้นั่นแหละเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาตัวหนึ่งตัวใดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนอย่างเราเนี่ยนะครับติดประวัติเครดิตบูโรนะฮะจะกู้อะไรอีกทีก็ไม่ผ่านแล้วนะมันก็จะมีแผลไปนะครับก็เอาใจช่วย JKN เขาแล้วกันทีเนี้ย <coughs> ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย JKN มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าไปลงทุนเยอะนะอันนี้เขาว่ามานะครับว่า JKN เนี่ยมีปัญหาเพราะเอาเงินไปลงทุนเยอะล่าสุดที่ไปลงทุนที่สร้างกระแสฮือฮาเลยนะก็คือเอาเงินไปลงทุนใน MUO นะครับก็คือ Miss Universe ก็คือประมาณ800ล้านแต่เขาบอกว่าการลงทุนใน Miss Universe เนี่ยไม่ได้มีความน่าตกใจนะครับเพราะเขาใช้การบริหารแล้วคิดว่าอนาคตมันจะมีเงินรายได้กลับเข้ามานะครับเขามีกลยุทธ์เขาเรียกว่า 3P นะครับในการขยายธุรกิจ MUO เนี่ยคือ Miss Universe Organization เนี่ยนะครับมีอยู่ 3P P ตัวแรกคืออันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส <laughs> นะผมอ่านไม่เป็นน่าจะ Pageant อะไรสักอย่างนะ <laughs> แปลว่าประกวดก็คือประกวดนางงามนั่นแหละนะครับก็คือ P ตัวแรก P ตัวที่2คือแพลตฟอร์มของเขานะแพลตฟอร์มมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะตัวที่3คือ Product นะครับนี่คือ 3P นะครับเขาบอกว่ารายได้จาก Miss Universe เนี่ยนะครับคาดว่านะครับไตรมาส 4 ของปีนี้จะมีรายได้จากการเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่าตั๋วการจัดประกวดเนี่ยนะครับประมาณ400ล้านบาท นะครับแล้วยังมีรายได้จากส่วนแบ่งค่าโฆษณาสปอนเซอร์คือพูดง่ายปีนี้คาดว่าจะมีได้มากถึง 3,000 ล้านนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจนะจาก Miss Universe เนี่ยนะครับออกไปได้อีกหลายแขนงนะเช่นมีอะไรบ้าง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพระดับพรีเมียมนะครับมีสกินแคร์ นะก็มีทัวร์ท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าจะเป็นรายได้ที่เข้ามาให้กับธุรกิจของ JKN ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกนะครับของ JKN นะฮะในครึ่งปีแรกของปี 66 เนี่ยมีรายได้รวมกันทั้งหมด 1,500 ล้านนะครับมีกำไรสุทธิประมาณ102 ล้านนะครับซึ่งจากที่เราดูงบการเงินหรือที่เขาออกมาแถลงข่าวคือเฮ้ยบริษัทมี กำไรมีรายได้แต่ทำไมถึงขาดสภาพคล่อง อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยนะแต่ผมบอกเลยว่าคือมีกำไรแต่กำไรมันอาจจะไม่มากพอก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปค่อยๆแกะประเด็นออกมาให้ทีละประเด็นประเด็นแล้วกันนะแต่ปรากฏว่าเมื่อพอมีข่าวออกมาเนี่ยนะครับคุณแอนจักรพงศ์นะชื่อเล่นชื่อคุณแอนหลายคนคงรู้จักคุณแอนจักรพงศ์ดีอยู่แล้วนะแกเป็นจะเรียกว่าเป็นอะไรเรียกเป็นผู้หญิงแล้วกันผู้หญิงที่เก่งนะครับสร้างตัวเองขึ้นมานะครับจากคอนเทนต์หนังจีนหนังแขกนะจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้คุณแอนออกมาแถลงข่าวว่าสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดจาก2ส่วนนะเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า liquidity mismatch นะคือสภาพคล่องไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ นะก็คือ มันมีปัญหาการขาดสภาพคล่องซึ่งไม่เป็นแผนไม่เป็นไปตามแผนนะวางแผนไว้แต่มันไม่ได้นะนี่คือข้อแรกข้อที่2คือไม่มีแหล่งเงินทุนคือ unavailable source of funds นะคือไม่มีแหล่งเงินทุน2ส่วนนี้ต้องถามว่ามันเกิดจากความผิดพลาดจากการบริหารหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมก็อย่างที่ผมบอกผมไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเขาแต่เอาเนื้อหาข่าวเน้นๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับทีนี้ จากประเด็นของ JKN เนี่ยสรุปได้ว่าคือไม่สอดคล้องคือเงินกู้กับเงินลงทุนไม่สอดคล้องกันนะครับคือเอาเงินทุนระยะสั้นไปลงทุนในระยะยาวนะครับเพราะว่าหุ้นกู้แต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะปี 2 ปี 3 ปีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเอาไปลงทุนซื้อ Miss Universe เนี่ยกว่าจะได้เงินคืนกลับมามันอาจจะมากกว่า3ปีมันอาจจะ5ปีแต่หุ้นกู้คุณต้องจ่ายเขาแล้วมันก็เขาเรียกว่านั่นแหละที่เขาบอกว่า liquidity mismatch มันคือไม่ match กันนะครับเพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปสรุปให้ฟังว่าบทเรียนจาก JKN เนี่ยกับธุรกิจ SME ไทยเนี่ยมันสามารถนำเป็นบทเรียนได้ยังไงธุรกิจ SME ไทยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีบทเรียนแล้วก็ข้อผิดพลาดคล้ายๆ JKN คือ เอาเงินทุนเอาเงินกู้ระยะสั้นไปลงทุนระยะยาวนะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แกะกันทีละประเด็นนะครับว่าแล้วเราจะแก้วิกฤตนี้กับธุรกิจ SME ของเราอย่างไรหรือจริงๆแล้วการแก้วิกฤตหลังจากที่มีปัญหาไปแล้วอาจจะยากนะง่ายที่สุดคืออะไรไหมครับอย่าให้มันเกิดวิกฤตนะครับดีที่สุดนะผมบอกเลยว่าดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับช่วงต่อไป ครับทีนี้เรามาเรียนรู้บทเรียนจาก JKN นะครับเอามาเป็นบทเรียนให้กับธุรกิจ SME ในไทยได้ยังไงนะครับอย่างที่บอกว่า JKN เนี่ยเป็นบริษัทมหาชนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดความผิดพลาดในการบริหารเงินเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะทีนี้ไม่น่าพลาดนะครับทีนี้เรามาเรียนรู้กันว่า JKN เนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงนะแล้วก็ SME ไทยเนี่ยจะต้องปรับตัวยังไงหลักๆเลยต้องบอกว่าปัญหาก็คือว่าเอาเงินกู้ระยะสั้นไปลงทุนระยะยาวนะครับปัญหานี้โดดเด่นเลยนะสำหรับ JKN แล้วก็ธุรกิจ SME นะในประเทศไทยนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะครับคือเอาเงินทุนระยะสั้นไปทำ เขาเรียกว่าไปลงทุนในสินทรัพย์หรือ asset หรือธุรกิจระยะยาวนะครับนี่คือข้อผิดพลาดนะครับ คือต้องบอกงี้ครับธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเนี่ยผมบอกเลยว่า SME เหล่านั้นเนี่ยที่เขาสามารถกู้เงินระยะสั้นได้เนี่ยหรือจะกู้เงินอะไรก็ตามเนี่ยบอกว่าธุรกิจเขาค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะกู้เงินจากธนาคารไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเขากู้เงินจากธนาคารได้แปลว่าเขาธุรกิจดีเขาเก่งผู้บริหารเก่ง แล้วมันพลาดได้ยังไงอันนี้มันอาจจะไม่ได้พลาดจากความเก่งพลาดจากความเผลอฟุ้งซ่าน เรียกว่าอยู่เฉยๆไม่เป็นนะฮะภาษาจีนเรียกเจียป้าบ่อสื่อคืออยู่เฉยๆกินอิ่มแล้วหาเรื่องใส่ตัวนะครับสมมติว่าคุณทำธุรกิจอยู่ธุรกิจหนึ่งคุณได้วงเงิน OD หรือวงเงินตั๋ว PN หรือวงเงินสำหรับธุรกิจที่นำเข้านะเช่นเขาเรียกว่า LCTR นะครับคือเป็นวงเงินหมุนเวียน OD เนี่ยก็คล้ายๆวงเงินบัตรเครดิตคุณจะใช้เท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับตีเช็คออกไปได้เลยนะพอมีเงินก็มาคืนเขาตัว PN เนี่ยก็จะเป็นวงเงินที่มีระยะเวลากำหนดเช่น60วัน90วัน120วันนะออกตัว PN เข้าไป1ใบ มีระยะเวลา60วัน90วัน120วันต้องเอาเงินมาคืนแล้วก็เปิดตั๋วใบใหม่ออกไปLCTR ก็เหมือนกันนะครับเปิดวงเงิน LC ออกไปเพื่อสั่งสินค้ามาจากต่างประเทศ เขาก็จะดูว่าระยะเวลาการจัดส่งมายังไงนะพอถึงเวลาขายได้นะคุณก็ เอาเงินไปคืนไปปิด LCTR เขามันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนเหมือนคุณไปยืมเงินพ่อยืมมา 500,000 พ่อบอกให้เวลา3เดือน นะอ่ะคุณก็ เอาเงินไปซื้อของซื้อของเสร็จมาขายขายได้ก็เอาเงินไปคืนพ่อ พอคืนพ่อเสร็จ พ่อคิดดอกเบี้ยเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็เอาเงินให้พ่อไปดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นแล้วก็กู้ใหม่อันนี้คือวงเงินหมุนเวียน แต่ธุรกิจ SME ไทยส่วนใหญ่จะเอาเงินหมุนเวียนไปลงทุนอย่างอื่นนะเช่นอยู่ดีๆ OD มัน แม่วงเงิน OD มันยังเหลืออยู่นี่หว่าเฮ้ยนั่งดูอินเทอร์เน็ต โอ้โหโค้ชสอนอสังหาแม่งน่าสนใจโค้ชสอนอสังหา renovate บ้านขายไหม เห็นบ้านราคาถูก มันน่าสนใจบ้านยิ่งร้างยิ่งดียิ่งได้ราคาถูก ก็คือพูดง่ายฟุ้งซ่านอ่ะฟุ้งซ่าน อยู่เฉยๆไม่เป็น นะไปลงทุนอสังหาไปลงทุนคอนโดไปลงทุน ซื้อที่ดินเก็งกำไรไปลงทุนรีทาวน์เฮาส์โทรมๆเอามาสร้างใหม่มาทำเป็นเหมือนเดิมเหมือนคือเรียกว่าคล้ายๆคนอื่นเขาทำกันนะครับเป็นแบบอยู่ได้จริงบอกไม่รู้เป็นบ้านกล่องๆลมเข้าบอกไม่รู้นะปิดหมดเลยนะทาวน์เฮาส์บางทีผมเห็นเนี่ย ไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะครับการลงทุนทาวน์เฮาส์ โอเคจะเอาเงินไปซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้ว่าใน detail แล้วกันนะบางคนอาจจะยังไม่ซื้อแต่ว่าเอาเงินไปวางเจ้าของบ้านบางส่วนแล้วก็เข้าไป renovate ให้เขาเอาง่ายๆคือเอาเงินระยะสั้นไปลงทุนหรือนะครับหรือบางคน ทำธุรกิจ ยอดขายดีนะครับ <coughs> อยากขึ้น โปรเจกต์ใหม่นะครับอยากสร้างโกดังใหม่อยากสร้างโกดังเพิ่มไปคุยกับธนาคารที่เป็นหนี้ธนาคารบอก statement พี่มันก็ยังไม่ได้วิ่งอะไรมากมายนะยอดขายพี่มันก็ไม่ได้เยอะมากที่ควรจะต้องมีสต็อกขนาดนั้นนะครับผมว่ามันก็ยังไม่ต้องขยายนะพี่เพราะว่าถ้าดูแล้วถ้าพี่เพิ่มโกดังเข้าไปเนี่ยแล้วยอดขายมันไม่ up ขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำให้พี่มีปัญหาในการชำระหนี้ในอนาคตก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อปรากฏว่ามีตั๋ว PN อยู่ วงเงินตั๋ว PN อยู่5ล้านบาท นะตั๋ว PN สมมติเขาออกตั๋วไปใบเดียวเลยแล้วกัน5ล้าน นะตั๋ว PN มีอายุ120วันนะ <coughs> เขาก็ เอาเงินไปออกตั๋ว PN มา120 5ล้านบาท120วันไปสั่งสินค้าเข้ามาสั่งสินค้าเข้ามาเสร็จขาย ได้หมดนะสั่งสินค้ามา5ล้านเวลาขายต้องขายได้ประมาณ 6-7 ล้านถูกไหมคุณต้องมีกำไรถูกไหมครับแต่เฮ้ย <coughs> มันยังไม่ถึงครบกำหนด120วันนี่หว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเอาเงินไปซื้อที่สร้างโกดังดีกว่า ซื้อที่สร้างโกดังไป5ล้านนะครับพอถึงเวลาครบกำหนดต้องมาปิดตั๋ว PN 5ล้านบาทครบกำหนด120วันไปคุยกับผู้การแบงค์ ผู้การช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้หมุนเงินไม่ทันนะเดี๋ยวขอต่อตั๋วไปก่อนจ่ายแต่เฉพาะดอกนะผู้การก็ใจดีต่อไปให้นะตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างโกดังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผ่านมาอีก120วันโกดังเสร็จละปรากฏว่าไอ้ตัว PN เนี่ยก็ต่ออีกรอบนึงผู้การบอกต่ออีกรอบแล้วเหรอครับต่อเฉพาะดอกอีกแล้วเหรอครับอ่ะโอเคก็ต่อเฉพาะดอกเบี้ยไปทีนี้นะปรากฏว่าพอโกดังเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้การมันก็ยังไม่รู้เพราะไม่เคยมาตรวจเยี่ยมกิจการลูกค้า ก็เอาสินค้าเข้าไปลงไปวางของแล้วปรากฏว่ายอดขายมันไม่มาอย่างที่คิดหรือมันมาแต่มันมาไม่เยอะรอบที่3ไม่มีเงินนี่เพราะเอาเงินน่ะ เงินที่ต้องไปตัดตั๋วเนี่ยเอาไปลงทุนในโกดังเรียบร้อยแล้วนะก็เอามาก็ไปคุยกับผู้การแบงก์อีกผู้การช่วยหน่อยขอต่อตั๋วอีกรอบหนึ่งผู้การโอ้โห120วัน2ครั้งนี่240วันนี่120วันนี่มันเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ยปีนึงแล้วนะมันปีกว่าแล้วนะคุณไม่ตัดตั๋วเลยครั้งนี้ผมไม่ให้คุณต่อแล้วนะผมขอแปลงเงินกู้ PN เป็นตั๋ว PN เนี่ยเป็นเงินกู้เลยนะครับต้องคืนทั้งต้นทั้งดอกแล้วทีนี้นะครับไม่ให้ต่อตั๋วแล้ว นะทีนี้ก็ซวยละ <laughs> เพราะว่า นะมันก็จะซวยไปด้วยแต่ว่ามันก็ถ้าเขาแปลงตั๋ว PN ไปเป็นเงินกู้อันเนี้ยเท่ากับธนาคารช่วยชีวิตคุณแล้วนะ นะแต่ว่าวิธีการแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่กรณีที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยถือว่าถ้าธนาคารเนี่ยแปลงตั๋ว PN เป็นเงินกู้ให้ลูกค้าเนี่ยก็อาจจะเป็นผลดีเพราะว่าอะไรการแปลงตั๋ว PN เนี่ยมันก็อาจจะมีระยะเวลา3ปี5ปีอันนี้คือปัญหานะนี่คือปัญหาที่ยังมีทางออกแต่ปัญหาหลายๆทางที่ไม่มีทางออกนะอย่างเอาไปลงทุนในที่ดินที่ไม่ได้มาเกี่ยวกับกิจการเอาลงทุนในคอนโดเอาไปทำรีโนเวทบ้านขายอยากทำกับเขาบ้างไปลงทุนซื้อทรัพย์ NPA ไปลงทุนประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีมารีโนเวทบ้านขายนะแล้ว พอเงินจมนะครับวงเงินหมุนเวียนไม่มีขอกู้แบงก์แบงก์ก็ไม่ให้คราวนี้กิจการเจ๊งจากที่กิจการเราเดินมาดีๆนะครับอันนี้เจ๊งเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลงทุนเพิ่มการที่เราจะลงทุนเพิ่มมันจะมี3ส่วนที่คุณควรจะต้องรู้การลงทุนเพิ่มมี3ส่วนที่คุณควรจะต้องรู้มีอะไรบ้าง1นะเงินก้อนแรกที่คุณจะเอามาลงทุนคือเพิ่มทุนนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนหรือเรียกระดมทุนจากผู้ถือหุ้นเดิม เช่นธุรกิจคุณเนี่ยมีหุ้นส่วนคือเป็นอาเจกอาม่าคุณพ่อคุณคือพูดง่ายกงสีนะครับสมมติมีทั้งหมด5คนทุนจดทะเบียน5ล้าน อยากขยายกิจการเพิ่มทุนจดทะเบียน5ล้านเพราะเอาเงิน5ล้านไปลงทุนก็เรียกระดมทุนเลยครับอาเจกเพิ่มทุนอีกคนละล้านนะอาอึ้มอาเจ้อะไรก็ว่าไปทุกคนพร้อมใจกันร่วมลงทุนเอาเงินสดมาลงในธุรกิจ5ล้านไปเพิ่มทุนจดทะเบียนอีก5ล้านเอาเงินไปลงทุนต่อแบบนี้ไม่ต้องคืนนะถูกไหมเพราะมันเป็นการเพิ่มทุนไม่ต้องคืนนะไม่ต้องคืนเงินนะอันนี้สบายๆถ้าผู้ถือหุ้นไม่มีเงินเพิ่มทุน วิธีการแรกก็คือหมดไปคือเพิ่มทุนจดทะเบียนไม่ได้ละเพิ่มทุนไม่ได้ละเรียกระดมทุนจากผู้ถือหุ้นเดิมไม่ได้ละต้องไปวิธีที่2วิธีที่2คือเอากำไรสะสมนะครับที่ในกิจการมีอยู่หลายบริษัทที่เปิดมาแล้ว10ปี20ปีแล้วมีบริษัทมีกำไรลองไปดูในงบการเงินดูนะในส่วนของงบดุลช่องของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นจะมีกำไรสะสมอยู่10ล้าน20ล้าน30ล้านว่างในงบการเงินเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าบริษัทมีกำไรสะสมเห็นชัดๆในงบการเงินแต่หลายบริษัท 80-90% ไม่มีเงินแบบนั้นจริงๆเงินมันหายไปไหนนะครับเงินมันหายไปก็คือพูดง่ายกรรมการหรือเจ้าของดึงออกไปหมดแล้วในรูปแบบของการลงบัญชีเขาจะลงไว้ว่าไงครับเขาก็ลงไว้ว่าเงินให้กู้ยืมกับกรรมการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีเงินแต่ถ้าบริษัทมีกำไรสะสมจริงๆแล้วเนี่ยก็เอาเงินกำไรสะสมมาลงทุนนะครับเช่นมีกำไรสะสมจริงๆเนี่ยอยู่ในบริษัทเนี่ยดูตามงบเลยประมาณสัก3ล้านบาทนะแต่คุณก็ต้องไปดูในงบไม่ใช่สิดูใน statement ของบริษัทคุณว่า statement บริษัทคุณเนี่ยนะครับมี เงินอยู่ในบัญชีเนี่ยเกิน3ล้านหรือเปล่า เช่นมีเงินอยู่ในบัญชีประมาณ4ล้าน5ถ้าคุณดึงเงินออกมา3ล้านเนี่ยก็ถือว่ามันไม่กระทบเพราะว่าอันนี้มันเป็นเงินกำไรสะสมจริงๆดึงออกมาได้ นะครับดึงออกไปลงทุนอันนี้คือกำไรสะสมแต่ถ้ากำไรสะสมคุณมันไม่มีอยู่จริงนะมันเป็นเพียงตัวเลขมันก็ต้องไปข้อที่3นะครับนะคืออะไรครับไปกู้เงินธนาคารนะครับไปกู้เงินธนาคารระยะยาวนะฮะระยะยาวคือ long term นะครับแต่ส่วนใหญ่ธนาคารจะให้กู้กัน3ปี5ปีแต่ผมแนะนำว่าถ้าเราต้องกู้3ปีเนี่ยแล้วเราดูแล้วว่าการที่เราขยายธุรกิจขยายกิจการเนี่ยรายได้มันไม่ match กับ3ปีอย่าฝืนอย่าไปทำจากบริษัทดีๆจะกลายเป็นเจ๊งเอานะฮะผมบอกเลยจากบริษัทดีๆจะกลายเป็นเจ๊งอย่าไปทำต่อรองแบงค์ให้ได้อย่างน้อย5ปีหรือไปได้7ปียิ่งดีแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้7ปีได้แค่5ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูตรงนี้นะครับต้องดูตรงนี้ว่าถ้าเรามี1อยากลงทุนเพิ่มทุนจดทะเบียนได้ไหมเรียกหุ้นเดิมมาหุ้นเดิมบอกกูไม่มีตังค์ก็เพิ่มไม่ได้2กำไรสะสมบริษัทมีไหมให้ดูฝ่ายบัญชีดูดิดูงบดิดูเงินในบัญชีได้มีไหมไม่มีอยู่จริงค่ะพี่ <laughs> มันเป็นแค่ตัวเลขงั้นคุณก็ต้องไปกู้เงินธนาคาร นะครับสุดท้ายก็เป็นอยู่แค่3ส่วนนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องเพิ่มขยายกิจการคุณอย่าเอา OD ซึ่งเขาเอาให้ OD คุณไปซื้อสินค้ามาขายคุณอย่าเอาตั๋ว PN ซึ่งเขาให้คุณไว้ซื้อสินค้ามาขายเหมือนกันคุณอย่าเอา LCTR ซึ่งเขาก็ให้คุณเอา LC ไปเปิดมาซื้อสินค้ามาขายอย่าเอา3ส่วนนี้ไปเพิ่มเขาเรียกว่าไปขยายกิจการไปลงทุนในระยะยาวมันจะทำให้บริษัทคุณเจ๊งในอนาคตคำถามคุณถ้าเกิดคุณเพิ่มทุนจดทะเบียนถ้าคุณขยายกิจการไม่ได้บริษัทคุณไม่เจ๊งถูกป่ะแต่คุณก็อาจจะโดนสตาฟจากอยู่ตรงนี้แล้วคุณค่อยมา reorganize ใหม่นะครับค่อยมาปรับงบค่อยมาอะไรกันใหม่อีกทีนึงนะครับแล้วค่อยคุยกับธนาคารให้ชัดเจนว่าถ้ากู้ไม่ได้ผมจะต้องทำยังไงบ้างนะกู้เงินธนาคารดีกว่าถ้าธุรกิจไปได้ดีกู้เงินไปเถอะไม่ต้องกังวลผมบอกเลยถ้าธุรกิจดีไม่ต้องกังวลในการกู้นะครับเราวางแผนได้ชัดเจนแล้วก็เขาเรียกว่าอย่ามองโลกในแง่ดีมากเกินไปนะเพราะธุรกิจ SME ของคุณจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนผมต้องบอกว่าธุรกิจ SME ในไทยหลายๆคนที่เติบโตมาจากธุรกิจเล็กๆกู้เงินวงเงินนิดๆหน่อยๆจนสุดท้ายใหญ่ขึ้นมาเป็นไซส์ M ไซส์ M กับทุกธนาคารอาจจะมียอดขายประมาณ70กว่าล้านนะครับเดือนละ 5-6 ล้านเนี่ยอันเนี้ยนะครับเก่งผมบอกเลยว่า SME ไทยเก่งแต่สุดท้ายอ่ะจะไปตายกันตอนจบเพราะว่าหลงระเริงฟุ้งซ่านอยู่เฉยๆไม่เป็น <laughs> เจียป้าบอซือเนี่ยผมบอกเลยแล้วเร็วเกินไปนะครับไม่เขาเรียกว่าโครงสร้าง structure ของการเงิน structure ของหนี้อ่ะมันไม่ match กันนะครับมันไม่ match กับเงินที่คุณเอาไปลงนะเพราะนั้นเนี่ยอย่าเอาเงินหมุนเวียนของกิจการอย่าเอาเงินกู้ที่เป็นเงินหมุนเวียนของกิจการไปลงทุนในระยะยาวเด็ดขาดนะครับอันนี้คือบทเรียนจาก JKN แล้วก็ธุรกิจ SME ทั้งหลายก็เป็นกันแบบนี้แหละนะผมก็มาฝากกันไว้ตามนี้นะครับวันนี้ก็พูดซะยืดยาวเลย นะก็คงจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับก็สุดท้ายนะฮะฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าถ้าเจ้าของธุรกิจ SME ท่านไหนนะครับที่มีปัญหา SME มีปัญหาเรื่องการหนี้การเป็นหนี้นะอยากให้ทีมงานเราแก้หนี้ให้นะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ เบอร์ 0656264545 นะครับแต่ถ้าโทรมาแล้วน้องๆเขาไม่รับสาย <laughs> Line @Antonio ได้นะครับ @Antonio นี่เป็นแอดไลน์ส่วนตัวผมแอดเข้ามานะครับแล้วผมจะตอบนะครับแต่ว่าอาจจะตอบช้านะเพราะว่าภารกิจเยอะต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าถ้าโทรก็โทรเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้รับสายนะเพราะว่าพักผ่อนมากฝากไว้แล้วกันนะครับใครสนใจให้บริษัท Antonio Attorney เป็นที่ปรึกษาการเงินนะช่วยแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินของพวกคุณเราแก้ได้นะบอกเลยกับสถาบันการเงินนะครับ <laughs> กับนอกระบบนี่เคยแก้เหมือนกันแต่ไม่เอาอ่ะปวดหัวนะก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ